ชายยากจนคนหนึ่งทำงานเป็นคนสวน ของเมืองเมืองหนึ่ง เขาได้ทำการปลูกไม้ผลไว้ หลากหลายชนิดในสวนของพระราชวัง ผลไม้ต่างๆ ถ้ามีผลที่สุก เขาจะเก็บมาถวายพระราชาของเมือง พระราชาของเขา มีความสุข กับการได้เสวย ผลไม้เหล่านั้น และก็จะมอบรางวัล ให้แก่เขา อยู่เป็นประจำ ครั้งหนึ่งในสวนมีองุ่น มะม่วง และมะพร้าวที่สามารถเก็บผลทานได้แล้ว คนสวนไปถึงสวนพร้อมกับตะกร้า เขาเริ่มคิดว่าวันนี้เขาจะเอาผลไม้อะไร ไปถวายให้กับพระราชาของเขา หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็เด็ดพวงองุ่นใส่ตะกร้าจนเต็ม และไปเข้าเฝ้าพระราชา วันนั้นพระราชาค่อนข้างมีอาการวิตกกังวล เพราะได้รับแจ้งข่าวจากหน่วยสืบราชการลับ ว่าพระราชาแห่งอาณาจักรใกล้เคียง กำลังเตรียมคิด ที่จะมาโจมตี ทำสงครามกับตน พระราชาหมกมุ่นอยู่กับความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คนสวนพอมาถึงที่พระราชาประทับนั่งอยู่ คนสวนก็เอื้อมมือไปหาพระราชา และวางตะกร้าที่ใส่องุ่นไว้จนเต็ม ไว้ข้างหน้าอย่างเงียบๆและถอยออกมานั่งอยู่ห่างๆ ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น พระราชาทรงหยิบองุ่นจากตะกร้า และเริ่มเสวย พระราชาจะเสวยองุ่นแค่ครึ่งลูก และโยนอีกครึ่งลูกทิ้ง ซึ่งผลองุ่นครึ่งลูกที่เหลือนั้น จะตกลงไปโดนคนสวน ที่นั่งอยู่ ทันทีที่คนสวน รู้สึกถึงผลองุ่นที่ตกลงมาที่เขา เขาจะพูดว่า โอ้ วันนี้เป็นวันที่ดีจังเลย พระราชาผู้ทรงหมกมุ่นอยู่ในความคิด ไม่ได้สังเกตว่าเขากำลังโยนองุ่นใส่คนสวน เขาโยนองุ่นใส่คนสวนอีกครั้ง และคนสวนก็พูดว่า โอ้ วันนี้เป็นวันที่ดีจังเลย คราวนี้ความสนใจของพระราชาพุ่งไปที่คนสวน เขามองคนสวนด้วยความประหลาดใจ และถามว่า ข้าโยนองุ่นใส่เจ้า แต่เจ้ากำลังพูดว่า วันนี้เป็นวันที่ดี เจ้าหมายความว่าอย่างไร คนสวนตอบว่า มหาราช วันนี้ที่สวนมีผลไม้3ชนิด ที่สามารถจะเก็บกินผลได้ มีองุ่น มะม่วง และมะพร้าว หม่อมฉันคิดว่าจะเอาผลไม้อะไร มาให้ดีในวันนี้ แล้วหม่อมฉันก็เลือกที่จะเก็บองุ่นมาถวาย ลองนึกดูถ้าวันนี้ไม่เลือกเก็บองุ่นมา แต่นำมะม่วงหรือไม่ก็มะพร้าวมา ถวายแก่พระองค์ จะเกิดอะไรขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่หม่อมฉันว่าวันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับหม่อมฉัน คำตอบของคนสวนทำให้พระราชาเริ่มคิดว่าพระองค์จะกังวลไปทำไม ตอนนี้ได้รับรู้แผนการของพระราชาแห่งอาณาจักรใกล้เคียงที่จะเข้ามาโจมตีเมืองก่อนล่วงหน้า สิ่งที่รู้นี้ทำให้มีเวลามากพอที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันอาณาจักรของพระองค์ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีสำหรับพระองค์เช่นกัน เมื่อคิดได้ดังนั้น พระราชาก็เริ่มคิดเตรียมแผนการป้องกันอาณาจักร และเมื่อสงครามได้เกิดขึ้น พระองค์ก็ทรงได้รับชัยชนะในการทำสงครามในครั้งนี้